หนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหวผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออกที่ลำนอละแม่นลงไหวสุขใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
อ๋อบ้านกกตูมค่ะ บ้านกกตูมนะคะ จากบ้านกกตูมมารำวันนี้นะคะ อันนี้ก็รำไปแล้วสองชุดนะคะ ทุ่มเทมากเลยนะคะพี่เสือในการถ่ายคลิป
จบแล้วเหรอแม่ครู
นอนถ่ายเลย
จบแล้ว อ้าวหาไม่เจอ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
สาวกกตูมสวยงามรำไม่
วันนี้รำให้ใครยังไงครับแม่ครู
วันนี้รำให้ FC จากชลบุรีค่ะ
FC จากชลบุรีครับผม
ค่ะ
FC จากชลบุรีเขาได้รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ ไม่
อืม
เขาอยากให้รำคือหมายว่าเขาเห็นเขาเคยเห็นท่ารำแล้วก็เขาก็
สวย
อ๋ออยากให้รำ
ชอบใจเขาก็เลย
ครับ
อยากให้รำเฉยๆค่ะเห็นท่ารำมันพร้อมเพรียงกัน
นะเห็นเห็นท่ารำมันสวยงามดี
ค่ะ
การแต่งกายก็ เหมือนกันคล้ายๆคล้ายคล้ายกัน
อ่า
ถึงแม้ว่าเสื้อจะหลากสีก็ตาม
ครับ เป็นเอกลักษณ์อืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่าผ้าจะอยู่ในแนวเดียวกันก็เลยเขาเลยว่า
ครับ
เออ มีจิตศรัทธาก็ขอให้ FC คนนั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ค่ะ
ครับ
ขอให้มีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ
ครับ
อ่าจากชลบุรีค่ะ
จากชลบุรีนะฮะ
จ้า
อา นะฮะ แล้วติดต่อรำยังไงครับ ใครสนใจที่จะให้แม่ครูรำ?
ติดต่อรำนี่หมายว่า
ติดต่อแม่ครู
เบอร์โทรอา
มีเบอร์โทร
ค่ะ
เบอร์โทรเขาก็โทรมาหาแม่ครูเลยค่ะศูนย์
ครับ
ค่ะ
เก้าแปดหนึ่งหนึ่งห้าแปดสามหกหกค่ะ
098
ทำไมพูดช้าจังเลยฟังฟัง
หนึ่งหนึ่ง
11
พูดช้าใช่ไหม
ทันอ่ะ อ่ะ
ศูนย์
ขอเร็วกว่านี้ได้ไหมอะมันช้าเกิน
อ่า
อ่า
โอเคได้เลย
หยอกหยอกหยอกช้าช้าๆหน่อย
เข้าใจ
อ่า
อ่าศูนย์เก้าแปดหนึ่งหนึ่งห้าแปดสามหกหกค่ะ
0 อา โอเค
อืม
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งหนึ่ง
อ่านะฮะ
อย่าลืมไปซื้อนะคะ
ห้าแปด สามหกถ้า FC ท่านใดมีความสนใจนะคะเบอร์โทรนี้เลยค่ะ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่
ครับ
ติดต่อ
จัดไปนะฮะ
ค่ะ
ได้เลยนะคะ
FC โทรให้เครื่องไหม้ไปเลยนะฮะ
ค่ะ เครื่องมีสองเครื่องอันนี้
ไว้ค่ะ
อันนี้ก็
อ๋อ
เดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวถ้ามี
ทำไมอีกเครื่องก็มีอีกเครื่องสำรอง
มีมี
อืม
นะฮะเอา
เครื่องเครื่องเดิมที่เอามาครั้งก่อนเลยนะ
นะอย่าให้ว่างเว้น
ครับ
FC โทรกันเข้าไป
ค่ะขอให้
อ่าโทรกันเข้าไปใช่ไหม
นั่นไงเริ่มดังแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
เออเมื่อกี้นี่
อ๋อไม่ใช่ไลน์นี่หว่า
เมื่อกี้โทรศัพท์อยู่กับ
อ๋อ
อ่าขอให้ FC มีโชคบ่อยๆเนาะ
เอาขอบคุณค่ะ
นะฮะ โอเคนะครับ
เนี่ยเนี่ยมาทันทีเลย
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับอย่าลืมดูให้จบแล้วก็ดู
มาทันทีเลยนะคะ
นี่ก็ฝากไว้ตรงนี้นะ
โฆษณานะครับ
พอบอกเบอร์ปุ๊บ
ขอให้นะ